ห้าแสนกลาง ห้าแสนปลายทั้งนั้น ถ้าเป็นตัว สองจุดศูนย์ หนึ่งจุดแปด ไอ จะอยู่ประมาณ สี่แสนปลาย แต่คันนี้ดีเซล ป้ายแดงเกือบ สาม ล้าน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคานี้ให้นะ และบอกคำเดียวนะ ไม่ต้องพูดต่อนะ มีคันเดียวครับ มีคันเดียวครับ หมดแล้วหมดเลยนะ ยุโรปไม่ได้มาบ่อยๆ bmw X วัน นะครับ ป้ายแดง สองล้านห้า นะครับ ป้ายแดงสองล้านห้าเป็นเครื่องดี ผมจำไม่ได้สองล้านเก้าป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเลย เช็คเลย มา ต้องมีข้อมูล ต้องมีข้อมูล นะฮะ บี เอ็ม X วัน นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สองพัน ดีเซลนะ นะครับ โคตรดุโคตรโหด เราต้องคุยกันเลยนะว่า คันนี้คือผมจัดให้แบบไม่ธรรมดา สองจุดศูนย์ ดี นะ สองจุดศูนย์ ดี โอเคเจอแล้ว ป้ายแดงสองล้านแปด ป้ายแดงสองล้านแปด เอฟ ซี ขออนุญาตบังทะเบียนนะ เขาขายอยู่ห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า ห้าเก้า ห้าแสนเก้า เนี่ย อุ้ย นี่ ป้ายแดงสองเจ็ดเก้า ตัวท็อป X วัน ดีเซล เขาขายห้าเก้าเก้านะพี่ พี่เช็คเลย ปี สองพันสิบห้า พี่เช็คเลย ถ้าเป็น สองจุดศูนย์ ดี นะ ห้าแสนปลาย ห้าแสนปลายนะ ห้าแสนกลาง ห้าแสนปลายทั้งนั้น ถ้าเป็นตัว สองจุดศูนย์ หนึ่งจุดแปด ไอ จะอยู่ประมาณ สี่แสนปลาย แต่คันนี้ดีเซล ป้ายแดงเกือบ สาม ล้าน สวยเดิม โครงสร้างเดิม ยางบิสโตน นะครับ ล้อเดิมตัวท็อป ออปชั่นเต็มฟูล สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ขับยุโรปผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาทฟรีดาวครับ เอาไป ขับยุโรปผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาทฟรีดาวครับ จัดไป นะ ร้านอยู่สมุทรสาครครับ มาเลยครับ ราคานี้ให้นะ และบอกคำเดียวนะ ไม่ต้องพูดต่อนะ มีคันเดียวครับ มีคันเดียวครับ หมดแล้วหมดเลยนะ ยุโรปไม่ได้มาบ่อยๆ นะ มาแล้วมันเลือกรุ่นไม่ได้นะ เออ